สวัสดีชาว PFS Studio นะครับ ช่องสำหรับเทรดเดอร์หน้าใหม่ และเป็นช่องที่ให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Forex ด้วยนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อก็คือเทรด Forex ให้มั่นคงนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องมาคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Mindset นะครับ วันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาสอน Mindset ให้ใครหรือมาล้างสมองใครนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมเราต้องมอง Forex ให้เป็นธุรกิจนะครับ Mindset นะครับ หัวข้อหลักๆ วันนี้ก็คือคิดแบบไหนถึงจะสำเร็จในธุรกิจ Forex นะครับ มาดูกันต่อนะครับ Mindset นะครับ Mindset จะเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะต้องปรับนะครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจ ก็คือความคิดนะครับ Mindset คือความคิดนะครับ เพราะสมัยนี้นะครับ การทำธุรกิจนะครับ จะต้องมี Mindset ที่ดีนะครับทำไมเราต้องพูดถึง Mindset นะครับ ถ้าเรามี Mindset ที่ดี จะทำให้การเทรด Forex ของเราเนี่ย ดีไปด้วยนะครับ และเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะต้องปรับนะครับ ธุรกิจสมัยนี้นะครับ ก็ต้องมี Mindset ที่ดีเช่นกันนะครับ เพราะการแข่งขันสูงขึ้น ความคิดเปลี่ยน การบริหารธุรกิจเปลี่ยน การทำธุรกิจมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ จะใช้แบบเดิมๆที่ 20-30 ปีที่แล้วเขาทำกันมา แล้วก็มาทำในปัจจุบันไม่ได้นะครับ สมัยนี้นะครับ การทำธุรกิจก็ต้องปรับในเรื่องของ mindset ด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับทำไมเราต้องมอง Forex ให้เป็นธุรกิจนะครับ ถ้าเรามอง Forex เป็นธุรกิจได้นะครับ จะทำให้ 5-6 เดือนของเราเนี่ยสามารถคืนทุนได้ เราจะวางแผนการเทรด Forex ให้เหมือนธุรกิจนะครับ 5-6 เดือนก็สามารถคืนทุนได้นะครับ ไปดูต่อนะครับ ถ้ายกตัวอย่างการทำธุรกิจอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับ ผมยกธุรกิจร้านกาแฟขึ้นมา เพราะว่าเป็นธุรกิจกาแฟที่คนสามารถเข้าใจได้ง่าย แล้วก็รู้จักกันนะครับ ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมก็สนใจอยากจะเปิดเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมก็ต้องนำกำไรจาก Forex เพิ่มมาเปิดนะครับคือวิธีคิดมันเปลี่ยนไปนะครับ ผมยกตัวอย่างร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ พอเราพูดถึงธุรกิจนะครับ มันก็ต้องมีเรื่องของการลงทุนแน่นอนนะครับ วันนี้ถ้าเราจะเปิดธุรกิจร้านกาแฟ เราจะต้องมีเงินลงทุนนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ถ้าเราจะเปิดร้านกาแฟนะครับ ต้นทุนในการลงทุนเนี่ย ต่ำๆเนี่ยจะต้อง ประมาณ 100,000 บาทหรือ 3,000 เหรียญนะครับ และอาจจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะสมัยนี้ เครื่องของ ใช้ต่างๆ ข้าวของต่างๆ มันสูงขึ้น วัตถุดิบมันก็สูงขึ้นนะครับ ตามเวลาที่ มันมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ทุกวันนี้ของข้าวของแพงนะครับ แล้วถ้าเรา เทรด Forex นะครับ และลงทุน Forex ให้เหมือนกับ ลงทุนธุรกิจเลยนะครับ ก็คือ วันนี้ถ้าเราจะลงทุนนะครับ เราก็ ยกตัวอย่างร้านกาแฟ แล้วเทรด Forex เนี่ยให้ ลงทุน Forex ให้เหมือนลงทุนในธุรกิจนะครับ ใช้ต้นทุนที่เท่ากันนะครับ แล้วเราลองมาดูนะครับ องค์ประกอบนะครับ ในการจะดำเนินธุรกิจได้นะครับ ร้านกาแฟก็จะมี องค์ประกอบและส่วนประกอบอื่นๆ เยอะแยะนะครับ รวมมันก็จะมีทั้งสถานที่ทำเล ร้านเครื่องกาแฟนะครับ แล้วก็วัตถุดิบ แล้วเราต้องมีพนักงานนะครับ ค่าบำรุงรักษาค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi และอื่นๆ อีกมากมายนะครับ นี่คือองค์ประกอบหลักๆนะครับ ที่ ในร้านกาแฟต้องมีนะครับ ยังไม่รวมรายละเอียดอื่นๆนะครับ เราลองมาดู Forex กันบ้างนะครับ ว่าส่วนประกอบของ Forex มีอะไรบ้างนะครับ Forex นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ โทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเรามีโทรศัพท์เราก็ใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเทรด Forex ไม่ได้นะครับ เรื่องนี้อันนี้สำคัญนะครับ เราจะเห็นว่าการดำเนินธุรกิจนะครับ ของ Forex เนี่ย จะใช้ส่วนประกอบค่อนข้างน้อย และ บำรุงรักษาก็น้อยนะครับ ค่าบำรุงรักษาของ Forex ก็คือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราต้องใช้นะครับ หรือค่าอินเทอร์เน็ตรายวันหรือรายเดือนก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละไม่กี่ร้อยก็สามารถเทรด Forex ได้แล้วนะครับ เพราะ Forex ไม่ต้องการอินเทอร์เน็ตแรงมากแรงมากไปก็ไม่จำเป็นนะครับ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถเทรด Forex ได้นะครับ หน้านี้ผม ก็ อยากให้เห็นภาพนะครับ ว่าต้นทุนในการ ดำเนินธุรกิจของ Forex เนี่ย ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ และถ้าเรา สามารถเทรด Forex และมองให้เป็นธุรกิจได้นะครับ มันก็จะเป็น ธุรกิจที่ยั่งยืนให้กับเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ และเรามอง Forex เป็นธุรกิจได้ยังไงนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ลงทุน Forex ให้เหมือนลงทุนทำธุรกิจเลยนะครับ ก็คือ 3,000 เหรียญหรือ 100,000 บาทนะครับ เราจะต้องทำการวางแผนนะครับ ในการที่จะทำกำไรนะครับ การทำกำไรในแผนของเรานะครับ ก็คือ เพียงแค่เราทำกำไรวันละ 1% นะครับ วันละ 1% เท่านั้นนะครับ ถ้าคนที่เทรด Forex มาอยู่แล้ว จะเข้าใจว่าวันละ 1% เนี่ยไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป สามารถทำได้และเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราไม่เร่งรีบนะครับ เราทำตามแผนที่เราวางไว้ ไม่ต้องเร่งรีบทำกำไรนะครับ ทำวันละ 1% ไปเรื่อยๆนะครับ 3,000 เหรียญ 1% ก็คือ 30 เหรียญต่อวัน หรือ 900 ถึง 1,000 บาทนะครับ ต่อวันนะครับ วันหนึ่งเราสามารถเทรด Forex ได้ 20 วันนะ เพราะเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดนะครับ จะหยุดการซื้อขายทุกอย่างนะครับ 30 เหรียญคูณ 20 วันจะอยู่ที่ 600 เหรียญต่อเดือนนะครับ 600 เหรียญต่อเดือนก็จะอยู่ประมาณ 18,000 หรือ 19,000 นะครับ ภายใน 1 เดือนนะครับ ทีนี้นะครับ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดือนละ 600 เหรียญนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 5 เดือนนะครับ เราจะสามารถทำกำไรได้ถึง 3,000 เหรียญนะครับ 3,000 เหรียญในที่นี้เป็นกำไรของเรานะครับ ระหว่างทางนะครับ มีการขาดทุนบ้างกำไรบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่จุดขาดทุนของเรานะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ เรื่องการขาดทุนหรือการบริหารความเสี่ยง เรื่อง พื้นฐาน Forex คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเข้าใจว่า เราควรจะยอมขาดทุนที่เท่าไหร่นะครับ การขาดทุนแต่ละครั้งไม่ควรเกิน 10-15% นะครับ ประมาณนี้นะครับ และ เราก็สามารถทำกำไรกลับมาใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีจุดขาดทุนเลยนะครับ จะทำให้เรา ขาดทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำคัญนะครับทำตามแผนที่วางไว้นะครับกำไรวันละ 1% ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ภายใน 5-6 เดือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะสามารถคืนทุนในธุรกิจได้นะครับ การคืนทุนของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ บางคน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือนนะครับ ก็อยู่ที่ ความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ทำตามแผนนะครับ แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ เราจะเห็นว่า 3,000 เนี้ยคือกำไรนะครับ ก็หมายความว่าตอนลงทุนไป 3,000 เหรียญใช่ไหมครับกำไร 3,000 เหรียญหมายความว่าเราคืนทุนแล้วถูกไหมครับ และที่สำคัญนะครับ ต้นทุน 3,000 เหรียญเราก็ยังอยู่ถูกไหมครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เราคืนทุนได้เร็วเมื่อไหร่นะครับ เดือนถัดไปนะครับ เดือนที่ 6 7 8 ของเราเนี่ยจะเป็นการนำกำไรมาทำกำไรแล้วนะครับ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเอากำไรมาต่อกำไรนั่นเองนะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเรามองธุรกิจเป็น Forex แล้ววางแผนการทำกำไรได้แบบนี้นะครับ โดยไม่เร่งรีบที่จะทำกำไรสูงจนเกินไปเนี่ย ต้นทุนเราก็จะปลอดภัยและจะสามารถทำตามแผนได้แบบนี้ อยากฝากถึงคนที่เข้ามาในตลาด Forex ใหม่ๆนะครับ อยากให้มองเป็นธุรกิจ ไม่อยากให้มองเป็นการเสี่ยงโชคพนัน หรือจะเข้ามารวยเร็วในตลาด Forex นะครับ การเทรด Forex ที่ดีนะครับ เราจะต้องรวยแบบยั่งยืนนะครับ และมั่นคงนะครับ วางแผนแบบนี้แล้วทำตามแผนนะครับ มันจะทำให้เรามีรายได้ที่มั่นคงนะครับ Forex ก็จะเป็นรายได้กระเป๋าที่ 2 ให้กับเราได้ อนาคตอาจจะเป็นกระเป๋าหลักให้กับเราเลยก็ได้นะครับ ถ้าเรามีวินัยที่จะทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับ อันนี้คือเป็นการ guideline สำหรับผมนะครับ ที่อยากให้คนเข้ามาในตลาด Forex ใหม่ๆนะครับ ได้เข้าใจจุดนี้นะครับ ถ้าเรามอง Forex ออกนะครับ เราก็จะไม่เข้ามาเป็นนักพนันหรือนักเสี่ยงโชคนะครับ เราจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจนักเก็งกำไรนะครับ จะสามารถสร้างกำไรได้นะครับ ก็อยากฝากทุกคนที่เข้ามาในตลาด Forex สำหรับคนที่เพิ่งเรียนรู้นะครับ หรือใครที่เทรดมาอยู่แล้วนะครับ อยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ยินดีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ การเทรด Forex ของเราก็สามารถเป็นธุรกิจที่มั่นคงได้นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ อย่างผมก็สามารถสร้างรายได้ให้กับผมได้นะครับ โดยเลี้ยงชีพของตัวเองได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และประสบความสำเร็จทำตามเป้าหมายและความฝันของตัวเองที่ต้องการนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ทาง PFS Studio ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ